สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำฝนมีวิธีดูยอดวิวนะคะ ในแต่ละคลิปวิดีโอที่เราได้อัปโหลดลงไปนะคะ หลายๆคน ไม่รู้นะคะว่าเราจะดูยอดวิวยังไงดีนะคลิปวิดีโอในช่องของเราเยอะมากเลย เราได้อัปโหลดไปเราจะมาเลื่อนฟีดตรงหน้า Facebook โปรไฟล์เราก็เลื่อนไม่ไหวนะคะ เราจะทำยังไงเราจะดู ยอดวิวแต่ละคลิปได้จากตรงไหนนะคะ น้ำฝนมีวิธีแนะนำนะคะ มาดู คลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนอย่างแรกให้ทุกคนมาที่ Facebook Profile นะคะ แล้วไปที่คำว่า Dashboard เลยนะจ๊ะ ไป Dashboard มืออาชีพเลยนะคะ เมื่อมาที่ Dashboard มืออาชีพนะคะ ข้างบนก็จะมีคำว่าหน้าหลักมีข้อมูลเชิงลึกมีคำว่าเนื้อหานะคะ ให้เราจิ้มไปที่เนื้อหานะคะ ก็เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆเลยนะคะ เนื้อหาของเรา ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วมันจะมีคำว่าเลือกดูวิดีโอนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ตรงคำว่าเลือกดูวิดีโอ แล้วเขาจะขึ้นเนื้อหาคลิปยาวของเราทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็น stream สดนะคะ stream สดก็คือไลฟ์สดของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมียอดวิวให้เรา ขึ้นดู ในแต่ละคลิปในแต่ละ stream นะจ๊ะนี่เลย อันนี้คือยอดวิวในแต่ละคลิปนะคะ หลายๆคนไม่ทราบนะคะ อันนี้คือยอดวิวทั้งหมดในช่องของเราในแต่ละคลิปที่เราได้ลงไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูยอดวิวในแต่ละคลิป ที่น้ำฝนอยากจะมาบอกทุกคนนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆที่ทุกคนมองข้ามไปนะคะ อันนี้คือวิธีการดู ยอดวิวนะคะ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ